สวัสดีค่ะทุกคน เรามาดูกันนะว่า สิ่งที่เราจะพบจะเจอ มีอะไรบ้างนะคะ ในช่วงที่ ระยะเวลาเร็วๆนี้นะคะ มีอะไร มีไพ่จะออกมาเตือนหรือชี้แนะอะไรให้เรา ได้รับรู้บ้างนะคะ ก่อนอื่นยายขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาช่วยกดไลค์กดติดตาม กดแชร์นะคะ ถ้าเป็นประโยชน์หรืออะไรที่ดีๆ ก็ขอให้รับกันไว้นะคะ เรามาดูกันนะคะ การตัดสินใจของคุณนะคะ ช่วงนี้จะเริ่มและ เริ่มมีการตัดสินใจนะคะ การตัดสินใจครั้งสำคัญนะคะ ใช้เซนส์ของคุณเลยนะคะ ช่วงนี้ High Priestess ขึ้นบ่อยมาก คือการที่คุณจะต้องมีอะไรที่ ต้องตัดสินใจนะคะ ศึกษาเรียนรู้ให้รอบคอบนะคะ ในภาวะอย่างนี้เราจะตัดสินใจทำอะไร ก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะ ไพ่ออกมาเตือนนะคะ ให้ดูแลตัวเองนะคะ ถ้าอยากมีความสุขให้รอบคอบ ให้ดูแลตัวเอง การจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ อย่า อย่ารีบร้อนในการตัดสินใจนะคะ ดูภาวะด้วยโชคชะตานะคะ ได้หมุนมาแล้ว หมุนมาหมุนนำให้คุณน่ะได้พบเจอนะคะ กับสิ่งที่จะเจอต่อไป ในภายภาคหน้านะคะ เราจะมาดูว่าเราจะพบจะเจออะไรบ้างนะคะ เราจะ ได้ในสิ่งที่เราคิดและฝันไว้ สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เราคิดและฝันไว้ เราจะมีโอกาสได้นะคะ มีโอกาสได้เคยตั้งใจและคิดอะไรไว้ มีโอกาสได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะสู้มาจนสำเร็จขนาดไหน คุณก็ยังได้ในสิ่งที่คุณต้องการอยู่นะคะ พลังแห่งความรักนะคะ พลังแห่งความรักตอนนี้ คนรอบข้าง คนใกล้ตัว เขายินดีกับคุณมาก ช่วงนี้นะ จะมีมิตรไมตรีที่ดี มาสู่คุณ ไม่ว่าจะคนที่พบคุณใหม่ๆ เจอคุณใหม่ๆ จะมีมิตรไมตรีกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ สำหรับตัวคุณตอนนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะ ว่าโอกาสโอกาสต่อไปที่คุณจะก้าวเดินต่อไป เกี่ยวกับการงาน เกี่ยวกับการกระทำใดๆก็ทั้งสิ้นนะคะ ปัญหาทุกอย่าง มันจะต้องมี แต่คุณก็สามารถทำสำเร็จนะคะ เพราะความ อัจฉริยะของคุณนะคะ ราชินีนะคะ ราชินีเป็นผู้ที่อัจฉริยะ มีความคิดที่รอบคอบ มีความคิดที่ กว้างไกล มีความคิดที่ มองโลกใน มองโลกกว้างนะคะ คนคนที่ จับได้อย่างนี้ขึ้นมาหรือใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ตัวของคุณคือราชินีผู้แก้ปัญหาเก่งนะคะฉะนั้น คิดให้รอบคอบนะคะทุกอย่างมีโอกาสมีโอกาสที่ เป็นผลดีกับคุณนะคะ โอ้โห สี่เหรียญขึ้นมาแล้ว สี่เหรียญขึ้นมาคุณไม่ต้องกลัวเลยค่ะ สิ่งที่คุณจะได้มาสิ่งที่คุณคิดและคุณกระทำแล้ว แล้ววางแผนมาตลอดนะคะ เมื่อถึงจุดหนึ่งคุณต้อง save ตัวเองไว้ save ไว้นะคะกำไว้กอดไว้นะคะสิ่งที่คุณมีอยู่ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็น เรื่องของความรักเรื่องของเงินเรื่องของงานเรื่องของทุกอย่างที่ เกี่ยวกับการดำรงชีวิตของคุณขอให้กอดมันไว้ก่อนนะคะกอดมันไว้ก่อนถึงมันจะไม่ได้มากมายนะคะ มันยังไม่เวอร์วังอลังการอะไรก็ขอให้ กอดไว้นะคะเหมือนกับว่า ทำได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะคะในช่วงนี้ในชีวิตของคุณมันจะเป็นช่วงนี้ช่วงของการที่ เนี่ย มาอีกแล้ว นะคะการตัดสินใจการที่จะปลดล็อกตัวเองออกไป คุณต้องใช้ความคิดของตัวเองแล้วก็ พยายาม นะคะที่จะคิดให้รอบคอบนะคะเพราะว่าช่วงนี้ปิดตาอยู่เห็นไหมคะจะออกไปจากคมคมดาบนี้ได้โดยปลอดภัยอ่ะจะต้องใช้สติสมาธิ นะคะใช้เซนส์สัมผัสที่ดีนะคะ การตัดสินใจก็ยังปิดตานะคะฉะนั้น ต้องใช้เซนส์ให้ดีๆว่าควรจะทำอันนี้ไหมควรจะไปตรงนี้ไหมควรจะตัดสินใจลงทุนไหมควรจะ walk out ไปตรงนี้ไหมควรจะออกจากงานตรงนี้ไหมควรจะคิดให้รอบคอบก่อนนะคะเพราะไพ่ได้ออกมาเตือนว่าควร save อะไรไว้ได้ก็ควร save ไว้ก่อนเพราะดวงชะตาตอนนี้นะคะ ยัง ยังอยู่บนความ ห้าสิบห้าสิบนะคะฉะนั้นจะทำอะไรขอให้ ค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจค่อยๆทำนะคะค่อยๆค่อยๆระมัดระวังแต่ ความอัจฉริยะของคุณในการแก้ปัญหามันมีอยู่แล้วทุกอย่างมันต้องใช้เวลานะคะในการที่เราจะดำเนินชีวิตต้องทำใจร่มๆสิ่งที่หวังและรอคอยไว้อะ ได้แน่โอกาสแต่อาจจะต้องใช้เวลาบ้างนะคะต้องคนเรานะคะอย่าคิดอะไรที่มัน รวดเร็ว สรุปบทสรุปของคุณเลยแท้ๆเลยค่ะคุณไม่ต้องกลัวว่าคุณจะไม่มีเงิน เพราะความอดทนแก้ปัญหาเก่งดัง ราชินี ความรอบคอบในการที่จะแก้ปัญหาในการตัดสินใจทำให้คุณได้หนึ่งเหรียญ ที่อลังการมากๆหนึ่งเหรียญนี่คือโชคลาภวาสนาก็ได้นะคะ สิ่งหนึ่งเหรียญคือการสำเร็จที่รุ่ล่วงที่คุณเป้าหมายที่คุณวางไว้ก็ได้หนึ่งเหรียญแห่งความมั่งมีสีสุขของคุณนะคะ ให้ระมัดระวัง การใช้เงิน การใช้ชีวิต การดูแลคนรอบข้าง การดูแลธุรกิจการงานทุกอย่างนะคะ ให้ระมัดระวัง มันจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ เมื่อ คุณต้องการความสำเร็จนะคะ คุณต้องรู้จักใช้ชีวิตและก็ค่อยๆก้าวเดินไปอย่างระมัดระวังนะคะ ไพ่แค่ออกมาเตือนนิดนึงนะคะ ทุกอย่างต้องใช้เวลานะคะทุกคน ในโลกนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายดายนะคะ เมื่อได้มาแล้วไม่ว่าจะเป็นสิ่งใด สิ่งยิ่งเป็นสิ่งของมีค่าสำหรับเรานะคะ ทางทั้งทางจิตใจทั้ง ทั้งร่างกายทั้ง ปัจจัยรอบข้าง ถ้าเราได้มาแล้ว เราก็รักษามันไว้ เพื่อที่จะต่อยอดให้เป็นเงินเป็นทอง เพื่อความอุดมสมบูรณ์ของชีวิตนะคะ ขอให้ทุกคนใช้สติสมาธิในการตัดสินใจนะคะ เพราะดวงชะตาของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน มากน้อยก็จะ อยู่ที่กำลังของแต่ละคนนะคะ ฉะนั้นขอให้ทุกคนมีความสุข กับหนึ่งเหรียญที่จะได้มานะคะ ขอให้โชคดี โชคดีนะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดติดตามยาย ยายขอเป็นพลังใจให้ทุกคน ขอให้พบเจอ สิ่งดีๆในชีวิตนะคะ ร่ำรวยเงินทองเจริญงอกงาม กับธุรกิจทุกอย่าง มีความสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีในสิ่งที่ตั้งใจคิดและทำ ขอให้โชคดี โชคดีค่ะ